เปิดโพสต์ล่าสุดของต่ายชุติมาที่ได้ย้อนภาพตั้งครรภ์ลูกเป็นคนท้องที่สวยมากๆ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีและลูกหนึ่งแล้วก็ยังสวยไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับต่ายชุติมา โดยล่าสุดสาวต่ายได้โพสต์ภาพย้อนอดีตสมัยตั้งครรภ์น้องพี่พิมพ์ สวยสง่าลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่ายังคงเป็นเด็ก ต่ายชุติมาตอนนั้นท้องน้องพี่พิมพ์แล้วอยากรู้ว่าคนสมัยก่อนเวลาท้องเขาแต่งตัวกันยังไง ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมต่ายชุติมาทั้งบอกว่าชอบตอนตั้งท้องเวลาที่ลูกดิ้นมีความรู้สึกว่ามีอีกหนึ่งคนในร่างกายของเรามันวิเศษมากๆ และก็มีบางคนบอกว่าสวยมากค่ะตอนท้องก็สวยใส่ชุดไทยตอนท้องก็ยังสวย และก็มีบางคนเข้ามาชมว่ามามีเป็นคนท้องที่สวยจริงๆเลยค่ะ เป็นต้น